ไม่ต้องรอถึงสิ้นปีแล้วอ,อ,อเกิดเดี๋ยววันนี้เราจะมาเซอรพรส์วันเกิดน้องในทีมเด็กสวกล่าวกันครับบอสไม่มีโทรศัพท์ใช้กี่วันแล้วหลายที่พี่อัดคลิปไว้เพื่อเอได้ทำคอนเทนตอะไรระหว่างที่ถ่ายผมก็ทำเป็นบอกน้องเนียนๆไปก่อนว่าผมถ<ม>่ายคลิปไว้ไ<ม>เป็นคอนเทนต์เฉยะคมีอะไรบ้าที่อยู่ในโทรศัพท์พรูชอบสั่งงานในไลน์ใช่ไหม ตอนนี้ก็มาถึงวันที่ผมตั้งใจจะเซอร์ไพรส์น้องแล้วนะครับแต่ก่อนที่จะมาถึงวันนี้เนี่ยน้องได้สั่งอะไหล่โทรศัพท์มาก่อนแล้วเพื่อจะเปลี่ยนให้ใช้ได้ไปก่อนครับเปลี่ยนมาแล้วเป็นไงบ้างมากกว่าเดิมคุณทีก็ไม่ค่อยมีไว้ทำาโทรศัพท์นู้นเนี่มันเต็มเลยในนี้รูปภาพไม่มีคลิปวดีโอเลยไม่มีเหมืนอนอะไม่เคยเก็บรูปภาพไว้ในนี้เลยแล้วอยากเก็บไหมก็อยากเก็บนะเอาทำงานเพราะหนูไม่มีเน็ตบล็เวลาทำงานทำไงที่นี้ยืมเน็ตเพื่อนไปหนึ่งแล้วก็พอทำงานเสร็จก็ค่อยลบรูปออกทิ้งไปเเเเลยพรราาาะคควมมมจต็ื่องันช้แบบ เล่นอะไรไม่ได้เฮ้ย้า่ะไปแล้วมันค้างแล้วเนี่ยเรนเคยบอกว่าอยากได้เครื่องใหม่ไม่ใช่หรออยากได้เพิ่งพามันเกิดไปนี่จะขอแม่ใช่หรอก็ขอแม่ว่าสิ้นปีให้ใส่เมเพิ้นสิ้นปีว่าจะให้แม่ซื้อเมมให้ต่อไปนี้พี่ว่ายังทำงานสบายแล้วบอสยังทำงานสบายแล้วต่อไปเนี้ยยังไม่ต้องรอถึงสิ้นปีแล้วยังไม่ต้องรอถึงสิ้นปีแล้วบอสอ่ะ ไม่ได้แพงอะไรมากเราจะซื้อให้เห็นบอกว่าเครื่องช้าเครื่องอะไรไปนี่เพื่อนหน่อยเร็วไม่ต้องรอถึงสิ้นปีแล้วเด d เล่อาเลาเปะเป่าเป่า ต่อไปน,นี้ไม่ต้องทํางานลําบากแล้ว oh. เครื่องนี้เอาให้ตาไปเองเอาเครื่องใหม่ไปเลย้ม oh. <laughs> ือ <sk r isa> ันไอ้เครื่องนี้ก็ให้ยายไม่กะตามันอาจจะไม่ได้อะไรมากแต่ว่ามันก็ดีกว่าใช้เครื่องเก่าแหละจะได้ทํางานครูทํางานอะไรด้วยไม่รู้ใช่ไหมเนี่ย